แต่ว่าผมก็ไม่ถึงไม่ครับครไจอในทีมของมารมีงานจะเรียนจะเป็ะไรเรื่งของเึงแง่แ่ด้ายหลงแม่ก็จะกินนองกายกินนองก็าตาแดงดวงแบบตูดใส